สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ พาทุกท่านมาชม บรรยากาศของตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ มาพร้อมกับสายฝนปรอยๆนะครับ ร้านค้าร้านขายเยอะมากๆนะครับที่นี่ครับ ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศ ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นครับ โอ้มีร้านแจ่วฮ้อนมีร้าน ของกินมีแทบทุกชนิดเลยนะครับ มีทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นครับ ของกินเยอะจริงๆครับ โอ้มีของกินเยอะมากๆครับ ยังเห็นมีต่อเติมตลาดไปอีกนะครับ แสดงว่าคงจะใหญ่มากนะครับ ถ้า ต่อเติมเสร็จอีกฝั่งโน้นนะครับ ที่กำลัง เห็นต่อเติมอยู่เนาะครับ ฝั่งโน้น นี่เป็นบรรยากาศ ของตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นครับ ใหญ่จริงๆครับดูครับนน ตลาดกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมบริเวณรอบๆนะครับ ทางด้านโน้นก็มีนะครับคุณผู้ชมใหญ่จริงๆครับตลาดนี้ ตลาดต้นตาล จังหวัดขอนแก่นนะครับ ของกินอาหาร เสื้อผ้านี่เยอะมากๆครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ขนาดฝนตกปล่อยๆยังมี ร้านค้ามาเปิดตั้งเยอะนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เสื้อผ้านะครับโซนนี้เสื้อผ้าเยอะมากๆครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลานแสดงต่างๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของตลาดเลยนะครับเป็นต้นตาลนะครับ เอกลักษณ์ของตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่น โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายนะครับ นี่ครับ เยอะเลยครับเสื้อผ้า ผมมาเดินช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ จริงๆประมาณทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย บรรยากาศเขาบอกว่าจะคึกคักมากๆนะครับบริเวณทางด้านโน้นเป็นถนนมิตรภาพนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่ทางด้านโน้น ถนนมิตรภาพนะครับตลาดต้นตาลอยู่ติด ถนนมิตรภาพเลยนะครับนี่เสื้อผ้านะครับโซนตรงนี้ ต้นตาล โบซ่านะครับมาบอกนี่ครับโซนนี้เสื้อผ้า วันนี้ฝนตกปล่อยๆครับคุณผู้ชม พาทุกท่านเดินชมสักแป๊บๆนะครับ ก็จะออกไปนะครับ29 มิถุนายนมีมนแคนแก่นคูนมาด้วยนะครับ นี่ครับตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นครับ ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่น นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดต้นตาลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ